ใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็น
เขาบอกให้หนีอยู่แล้วเขาบอกให้หนีอยู่แล้ว
ผมไม่ได้ข้ามฝั่งนี้
เป็นจริงก็ไม่ควรจะผลัก
ผมได้ข้ามฝั่งนี้คุณให้ผมได้ฝั่งนี้แล้วคุณมาถึงปุ๊บเลยผมไม่จะทำไง
ว่ายังไง
ดูคนที่อยู่แรงหน่อยครับ นะครับไม่อยากให้มีการปะทะนะครับเพราะเราเดือดร้อนทั้งหมดนะ
เจตนาชนเลยค่ะขับรถต่างๆ
คนผิดอยู่แล้วแหละ
ใช่
นี่นะครับ
ผมไม่
มายืนหลังแนว ตัวแทนชาวบ้านตัวแทนชาวบ้านนะครับด้านล่างสัก 4-5 คนนะครับมายืนด้านหลัง
แต่กรมชลประทานเขาภายใต้
แกนนำพาขึ้นมาเลย
ก็เดี๋ยวก็มา
ว่าสองสายไม่ได้อยาก ได้ไหมคะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ย
คนทำพูดได้อะ อ้าวก็ต้องเชื่อนะระดับนี้ไม่เชื่อก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว คนน้ำมันพูดไม่ได้แต่คนทำมันพูดได้
เพราะระดับน้ำ ที่ ก็จะต้อง
นี่ไงกำลังคุยอยู่
สิ้นเดือน30 เซนนี่
สิ้นเดือน
30 เซน
ลงแน่นอนใช่ไหมครับ30 เซนเนี่ย ลงแน่นอนไหมครับ
แต่ว่าก็ต้องให้เห็นว่าเราเนี่ย คือที่ทำเนี่ยเราจะไม่ได้ปล่อยอย่างเดิมเพราะมันต้องมีอะไรที่เราจะทำให้เห็น เราติดตามอะไรเปิดอะไรเนี่ยนะครับเราจะเอาข้อมูลมาให้ท่านดูหรือถ้าเกิดท่านอยากจะไปดูด้วยกันก็ได้นะครับ
ที่อยากได้ดีแบ็ค มันไม่ได้ใช้ประโยชน์
30 เซนสิ้นเดือน
ถ้าไม่งั้นหนูจะขึ้นมาปิดโทเวนะคะ
ครับ ปิดให้ฮะ
วัดจากตรงไหนครับมันไม่เหมือน
เอาจากที่เราตอนนี้มันท่วมตอนไหนมาเราวัดเอาไว้เลย
ไม่รู้แต่
ถ้ามัน30 เซนได้
เอาคลองเป็นตัววัดนะ
เอาคลองโอเค
5 วัน 2 วันเลย5 วันพอดี5 วัน
ซึ่งที่เราทำก็คือว่าเราก็ต้องพยายามแล้วก็คือเราก็ต้องทำให้เห็นว่าเรามานะครับคือคำว่าสัญญาหรือไอ้ที่เราทำอยู่เนี่ยมันไม่ได้เป็นอำนาจของสปนะครับที่ให้เข้าใจนิดนึงว่า เราไม่มี
เก็บรายละเอียดที่
เขาทำ
5 นาที5 นาทีนะ
ทำไมรถก็
อันสูงกันนั้นใช่ไหม ก็มีมันคงไม่มีจุดไหนมากที่สุด การบริหารจัดการน้ำนี่มันต้องใช้ทุกจุดจุดละนิดละหน่อยนะครับ ไม่ว่าเป็นของคลองสองตรงนี้หนึ่งคลองอื่นคลองพญาสตรีคลองอะไรต่างๆนะครับสูบออกจากต้นทางที่รังสิตด้วยนะครับ แล้วก็พยายามจะโรยน้ำคลองสิบนะครับว่าแต่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยได้เลยวันละ4 เซนแต่ไว้น้ำจะลดเนี่ย60นั้นนี่คือ
กรณีที่เราจะมี
คือต้องไปหารือดูว่ามันจะทางที่ขึ้นเต็มพื้นที่ครับเรื่องของเครื่องไม้และมันก็จะมีเงื่อนไขที่เช่นอย่างกรณีของประตูน้ำยาคือเวลาเรา อันนี้แก้คือถ้าเราไปแก้ที่ใดที่หนึ่งที่นะครับ มันก็จะไปกระทบที่อื่นนะครับ ลดสภาพไว้ให้
ส่วนใหญ่ที่บอกว่าติดขัดเรื่องประตูน้ำเราติดขัดเรื่องอะไร
ที่ทางที่ด้านเหนือทั้งหมดเขาก็แช่น้ำนะครับ คือทุกคนน่ะก็มีแล้วเราก็
นะครับโดยบอกว่าจะมีการเพิ่มศักยภาพในการระบายน้ำเนี่ยนอกจากนี้จะมีผลทางอย่างเช่นว่าที่เราต้องไปคุยกับหลายหน่วยงานแล้วต้องหลายกองอะไร
คือในจุดที่มันกระทบกับคนที่สุดนะครับไม่จะไม่ หลายอย่างนะครับก็คือ
มรังสิตนั่นแหละ
เอก